เมื่อวานเนี่ย อับบาส อาราซี
Iran has already shown tremendous patience
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน ได้
for the sake of regional peace and stability.
ออกมาแถลงข่าว โดยระบุนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
Firmly upholds its inherent right to defend its vital interests.
สถานการณ์ ที่เราเห็น การโจมตีของอิสราเอลในเลบานอนเนี่ย
Finally,
กำลังใกล้จะเป็นสงครามใหญ่ระดับภูมิภาคแล้วนะคะ
Iran will not remain indifferent
แล้วก็ระบุด้วยบอกว่าคือช่วงที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านแถลงข่าวเป็นช่วงที่
in case of full-scale We stand with the people of Lebanon all means.
คำพูดของ
Iran has already shown tremendous patience
พลโทฮาลาวี
restraint
ว่าจะบุก
for the sake of regional peace and stability.
ภาคพื้นดินเนี่ ยออกมาแล้วนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็เลยสวนกลับบอกว่าถ้าเกิดอิสราเอลบุก
Firmly upholds its inherent right
เลบานอนจริงๆเนี่ย
to defend
อิหร่านจะไม่นิ่งเฉยนะแล้วก็จะเข้าสนับสนุนเลบานอน
Finally,
วงเล็บใช้คำว่าเลบานอนไม่ใช่คำว่าเฮซบอลเลาะห์
will not remain indifferent
จะสนับสนุนเลบานอนทุก ทางนะคะเดี๋ยวฟังเสียง
in case of full-scale war in Lebanon.
อับบาส อาราซีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก่อนค่ะ
Stand As a matter of fact, the situation in Lebanon and the region is unprecedentedly alarming. Let me be frank, the region is on the brink of a full-scale catastrophe. Iran has already shown tremendous patience and restraint for the sake of regional peace and stability. Iran firmly upholds its inherent right to defend its vital interests. And finally, Iran will not remain indifferent in case of a full-scale war in Lebanon. We stand with the people of Lebanon with all means.
คือแปลความจากคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดอิสราเอลใช้ทหารภาคพื้นดินบุกเลบานอนเนี่ยอิหร่านก็จะไม่นิ่งเฉยอีกต่อไป ถามว่าแล้วโจมตีทางอากาศเนี่ยทำไมอิหร่านถึงไม่ทำอะไรนะฮะ ทั้งที่เฮชบัลเลาะห์กับอิหร่านเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ถือเป็นพันธมิตรกันนะแล้วก็อิหร่านถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของเฮชบัลเลาะห์ ทำไมถึงไม่ช่วยนะ คนก็ตั้งคำถามวันนี้The Guardian เพิ่งจะมีบทวิเคราะห์ออกมาบอกว่า จริงๆแล้วในอิหร่านเนี่ย ก็มีความเห็นแตกกันนะสำหรับประธานาธิบดีปาเซชเคียนเนี่ยซึ่งขณะนี้อยู่ที่ประชุม UN ด้วยเนี่ย ต้องถือว่า เป็นคนที่มีโทนเสียงออกในแนวของการ ไม่แข็งกร้าวมากนักนะแล้วก็จริงๆเป็นแนวทางที่คนเนี่ยรู้มาก่อนที่ปาเซชเคียนเนี่ยจะได้รับเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งด้วยซ้ำไป เผอิญให้ว่ามันมาอยู่ในช่วงที่มีสงครามพอดีนะฮะแล้วก็ท่าทีของปาเซชเคียนเนี่ยก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด จากบรรดา กลุ่มการเมืองหรือว่ากลุ่มอำนาจในอิหร่านที่มีแนวทางที่แข็งกร้าวกว่า
پایدار برای مردم اوکراین و روسیه.
ซึ่งเริ่มไม่ พอใจ ท่าทีของประธานาธิบดีปาเชสเคียนที่
اسلامی ایران ضمن مخالفت با جنگ
ยังเฉยๆไม่ทำอะไรนะคะ
تاکید بر لزوم توقف سریع درگیری
The Guardian ได้รายงานนะคะว่าปาเชสเคียนเนี่ย
نظامی در اوکراین از چندین راه حل صلح
คงจะต้อง
حمایت می‌کند و معتقد است تنها از طریق
วางท่าที แบบระมัดระวังเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
این بحران خاتمه.
รู้ว่าถ้าเกิดทำอะไรลงไปเนี่ย
خشونت را متوقف کند. هر چه زودتر آتش‌بسی دائمی برقرار گردد.
สหรัฐรออยู่ ทำไมสหรัฐถึงเอา
استوار
เรือบรรทุกเครื่องบิน
در لبنان
2 กอง 3 กองมาประจำไว้ในตะวันออกกลาง
می‌شود جهان را به آتش بکشد.
พร้อมกับเรือยกพลขึ้นบกอะไรต่างๆมากมายที่เราเคยทำให้ดู
روز گذشته و تجاوز گسترده علیه لبنان
เนี่ย สหรัฐ
که هزاران انسان بیگناه
เต็มที่ มากนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ย
است بی پاسخ. ما آماده
อยู่ทุกจุดเลยสำหรับกองทัพสหรัฐเอามาด้วย 2เหตุผลก็คือว่า
با اجرای اگر
มาตีกันไม่ให้อิหร่านกระโดดเข้ามาร่วมวง
و با حسن نیت اجرا شود، می‌توان در مورد دیگر مسائل
แล้ว อิหร่านก็รู้ว่าถ้าเกิดตัวเองกระโดดเข้ามาร่วมวงเนี่ยความเสี่ยงสูงมาก
برای ساختن دنیایی بهتر
ที่จะถูกโต้กลับนะฮะ
با قدرت‌های جهانی و همپیمان
จากสหรัฐไม่เท่าไหร่แต่จากอิสราเอลเนี่ยอิสราเอลจ้องอยู่
پروژه‌های اقتصادی، اجتماعی، سیاسی،
เหมือนกับว่า
امنیتی مؤثر
ขุดหลุมพรางขุดบ่อล่อปลาเพราะว่า
از جایگاه برآور داشت. کسانی که اکنون در
ปาเชสเคียนให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บอกว่า
به تازایی
สิ่งที่อิสราเอลทำ
به ترک
ก็คือการ
ویرانه شده‌اند،
ขุด
در یک همه پرسی
การวางทรัพหรือว่าการ วาง
آینده خود را تعیین
กับดักให้อิหร่านกระโดดเข้ามาเพื่อที่จะทำสงครามกับอิหร่าน ก็เลยเป็นที่มาของท่าทีที่ระมัดระวังสูงมากนะฮะ
مهمانان به سرزمین ترور می‌کنه
The Guardian บอกว่า
گروه های تروریستی
สายแข็งของอิหร่านไม่ค่อยพอใจแต่ว่ายังพูดอะไรไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในอิหร่านเนี่ย
آشکار برای آزادی
มีประธานาธิบดีก็จริงแต่ว่าคนที่มี
حمایت
Final Say
دست
หรือว่าคนที่
جنایت
เสียงดังที่สุดเนี่ยแล้ว
امنیت پایدار
จะบอกให้ทำอะไรต้องฟังคนนี้คนเดียวเท่านั้น ก็คือผู้นำสูงสุดอายาตอลลาคอมเมเนอี
ایران ضمن
ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตมากว่ายังไม่พูดถึงเรื่อง
سریع درگیری
การที่อิหร่านจะเข้ามาช่วย
اوکراین از
กลุ่มเฮชบัลเลาะห์
راه حل
แถลงข่าวเมื่อ2วันก่อนเนี่ยก็พูดในทำนอง
تنها از طریق
ว่าอิสราเอลกำลังข้ามเส้นแดง
خاتمه
กำลังทำในสิ่งที่เป็นอันตรายแต่ไม่พูดถึงเรื่องความช่วยเหลือของอิหร่านที่จะให้กับเฮชบัลเลาะห์นะ
برقرار گردد و ویرانگری دیوانه‌وار
เพราะฉะนั้น นี่คือท่าทีของอิหร่าน
در لبنان که منطقه و جهان را
ซึ่ง ต้องดูว่าจะเปลี่ยนหรือไม่ถ้าเกิดอิสราเอลบุกภาคพื้นดิน
بکشد تجاوز گسترده
รัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่า
هزاران انسان
จะเข้ามาช่วยเลบานอน
را به خاک و خون کشیده است.
แต่ก็เป็นคำพูดกว้างๆนะฮะ
ما آماده
คนมองว่าท่าทีของอิหร่านเนี่ยแตกต่างกันมากถ้าจำกันได้นะพี่นาเคยเล่าตอนปี 2006 เนี่ย อิสราเอลกับเฮชบัลเลาะห์เนี่ยเคยทำสงครามกันใช่ไหมที่เฮชบัลเลาะห์ ข้ามชายแดนเข้ามา เดือนกรกฎาคมปี 2006 มาจับทหารอิสราเอลไปเป็นตัวประกันแล้วก็สังหารทหารอิสราเอลไป7คน อิสราเอลก็เลย ส่งกองกำลังเข้าไปเลบานอนทำสงครามกับเฮชบัลเลาะห์อยู่34วัน แล้วก็เคยบอกว่าไม่มีใครแพ้ใครชนะเพราะอะไรรู้ป่ะ ทำไมอิสราเอลไม่สามารถปราบเฮชบัลเลาะห์ในช่วงนั้นได้เพราะว่าคราวนั้นเนี่ยอิหร่านช่วย ก็เลยทำให้เฮชบอลเลาะห์เนี่ยสามารถต่อกรกับอิสราเอลได้ในช่วงสงครามปี 2006 หรือที่เรียกว่าสงครามเลบานอนครั้งที่2นะคะแต่ว่าคราวนี้อิหร่าน ยัง ยืนอยู่ วงนอก เหมือนกับสหรัฐนะฮะ ที่ ยังไม่ทำอะไรนะคะยังไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูนะฮะว่า ถ้าบุกภาคพื้นดินจริงอิหร่านจะเปลี่ยนท่าทีหรือไม่นะฮะ ซึ่ง ในระหว่างนี้นะในระหว่างนี้แน่นอนคนก็รู้ว่าถ้ามันไปถึงจุดนั้นเนี่ย มันจะหายนะนะเป็นสงครามภูมิภาคจริงๆอย่างที่หลายคนกลัวก็เลย มีความพยายามจะถอดชนวน สงครามและความขัดแย้ง เมื่อคืนที่ผ่านมาชองโนเอลบาโรสนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฝรั่งเศส ได้แถลงต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคง UN UNSC นะฮะ ก็จัดประชุม
Today,
วงย่อยออกจากสมัชชาใหญ่
had the
ประชุม คณะมนตรีความมั่นคง ก็จะเป็น ยูนิตที่มีอำนาจมากที่สุดนะเพราะว่ามีสมาชิกที่เป็นมหาอำนาจ
climate
5 ชาติที่เป็นสมาชิกถาวรแล้วเวลา UN จะส่งกำลังไปที่ไหน หรือไม่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับคณะมนตรีความมั่นคง UN นะฮะเมื่อคืนเขาก็มีการประชุมกันฝรั่งเศสก็เป็นสมาชิกถาวรก็ร่วมประชุมด้วย แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสออกมาแถลงหลังจากนั้นนะบอกว่าฝรั่งเศสกับสหรัฐเนี่ย มีแผนเสนอให้อิสราเอลกับเฮชบอลเลาะห์หยุดยิงเป็นเวลา 21 วัน เพื่อ
Crowding in the tents, facing
ให้ทั้งคู่เนี่ยได้มีเวลาคุยกัน
the
แล้วก็กลับไปปฏิบัติตามข้อมติ 1701 ของคณะมนตรีความมั่นคง UN ที่ทั้งคู่ตกลงกันไว้ ข้อมติ 1701 ของคณะมนตรีความมั่นคง UN เนี่ยคืออะไร
Walk away.
เป็นมติที่ออกมาหลังจากที่สองฝ่ายก็คืออิสราเอลกับเฮชบอลเลาะห์ทำสงครามกันในปี 2006 ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะฮะ
Not our despair.
คือรบกันอยู่ 34 วัน ไม่มีใครแพ้ใครชนะ อิสราเอลก็เสียหายหนัก เลบานอนก็เสียหายหนักเฮชบอลเลาะห์ก็หนัก แต่ว่าที่อิสราเอลเอาเฮชบอลเลาะห์ไม่ลงเพราะอิหร่านช่วยในคราวนั้นนะส่งอาวุธมาแล้วก็มีการช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆด้วย ก็จบลงด้วยการที่ต้องไปขอ UN มาไกล่เกลี่ยนะแล้วตอนนั้น UN โดยคณะมนตรีความมั่นคง แห่งสหประชาชาติเนี่ย ก็ได้มีเขาเรียกเป็น resolution หรือว่ามติออกมาที่ชื่อ 1701 สร้าง buffer zone จับแยกนะคะจับแยกเอาเฮชบอลเลาะห์ไปอยู่หลังแม่น้ำลิทานี แล้วก็ buffer zone ประมาณ 30 กิโลเมตรจากชายแดน อิสราเอลจนไปถึงแม่น้ำเนี่ย ห้ามเข้ามาเด็ดขาด จะได้ไม่มีการ infiltrate นะหรือว่าแทรกซึม พื้นที่เข้ามา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคีย์สำคัญของการทำสงครามเนี่ยแม้ทั้งสองฝ่ายจะมีศักยภาพในการโจมตีกันทางอากาศด้วยเครื่องบินด้วยอาวุธแต่ว่าความอันตรายที่สุดที่จะนำไปสู่ความเสียหาย แล้วก็การขยายตัวของสงครามมันคือการทำสงครามภาคพื้นดิน เพราะฉะนั้นการมี buffer zone ไว้ประมาณ30กิโลเมตรเนี่ย มันจะ ทำให้ ทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่สามารถข้ามแดนกันไปมาได้ รวมถึงไม่สามารถแทรกซึมเข้ามาบ่อนทำลาย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือจับ ตัวประชาชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นตัวประกันเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2006 นะคะอันนี้คือ Resolution 1701 ของคณะมนตรีความมั่นคง UN ซึ่งสหรัฐกับฝรั่งเศสบอกว่า เธอสองฝั่งหยุดกันก่อน 21 วัน เพื่อคุยกันแล้วถ้าให้ดีเนี่ยกลับไปยึด 1701 ที่เคยทำกันไว้ ก็จะสามารถ defuse นะหรือว่าปลดล็อกปลดชนวนได้